กล่าวสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้กับผมแอลซ่าเกมเมอร์กับเกม Minecraft นั่นเองวู้ฮู้ และในวันนี้นะฮะเราก็อยู่กันใน map Cross Survival กันอีกเช่นเคยนะฮะกับเกาะที่มีขนาดประมาณ สิบหกคูณสิบหก แล้วความลึกก็ จนสุด map นั่นแหละ โอเคนะฮะจาก part ที่แล้วที่เราได้ทำการขุดเหมืองไปนะฮะวันนี้เนี่ยเราจะสังเราจะสังเกตเห็นได้ว่าในตัวของผมเนี่ยมันไม่มีของนะฮะก็แปลว่าผมเก็บของหมดแล้วไง เพราะฉะนั้นนะฮะ มาเลือดของเราเหลือเท่าไหร่ ดูสิ นิดเดียว อาหารก็ไม่พออีก วิธีเดียวที่จะเพิ่มหลอดเลือดกับหลอดอาหารนะฮะ ว้าว อาหารก็ เออเฮ้ย เมื่อกี้มีลาวา ท่านผู้ชมเห็นลาวาไหมเออจะ อ่ะ เออ double kill ไป ท่านผู้ชม ผม double kill double kill เฉยเลยท่านผู้ชมเฮ้ย โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ตอนนี้นะฮะอาหารเราก็ไม่ค่อยจะมีเนี่ยเออมันยังไม่ยอมโตนะฮะส่วนอ้อยที่เราปลูกได้ก็ปลูกปลูกไปดีกว่าตอนนี้ นี่ขุดดินตรงนี้ออกมา ขุดตรงนี้ออกขุดตรงนี้ออกโอเคขุดตรงนี้ออกด้วยอ่าโอเค ตรงนี้โอเคโอเคสวยงามแล้วเราจะวาง ดินตรงนี้ไอ้ปลายเป็น ให้กลายมาเป็นของชิ้นนี้อ่าเปลี่ยนเป็นทรายให้หมดนะฮะ ตอนนี้ทรายสำคัญมากเอ้ยไม่ใช่สิตอนนี้เราต้องการทรายเพื่อเอามาปลูกอ้อยนั่นเองนะฮะ ส่วนดินน่ะก็พยายามเหลือพื้นที่ที่เป็นหญ้าไว้นะฮะไม่งั้นเราคงจะอยู่ไม่ได้เพราะว่าเราจะ ไม่มีสัตว์เกิดอ่าแล้วก็พืชจะไม่โตถ้าพื้นที่ที่เป็นหญ้าหายไปหมดนะฮะ โอเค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 วันนี้นะฮะเราจะมาทำ quest กันนะฮะซึ่ง quest เป็นอย่างนี้นะฮะขึ้นมาเลยมาขึ้นมา ปั๊บ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นไปนะฮะก็ quest ก็มีดังนี้นั่นแหละนะฮะก็ quest แรกเขาบอกมาว่าให้ craft สโตให้ craft stone brick stair นะฮะก็คือเขาให้ craft เป็นเอ่อ บันไดอิฐใช่ใช่ใช่ด้านล่างเรามี clay ใช่ไหม เออด้านล่างไม่มี clay แล้วให้ craft บันไดอิฐยังไงล่ะท่านผู้ชม ไหนล่ะ clay นี่ไหม clay นี่หญ้าเอ้าแล้วแล้วทำไมเป็นหญ้าอยู่ล่ะ เออแป๊บ แล้ว clay อยู่ตรงไหนผมยังไม่รู้เลยท่านผู้ชมเขาให้เรามาทำบันไดอิฐอ่านี่ตรงนี้ตรงนี้ต้องมี clay ผมเชื่อด้านในนี้ต้องมี clay ไม่มี clay ว้ยแล้ว clay ทำยังไงล่ะเฮ้ย ก็โธ่เอ้ยในสูตรครับเรามี clay ไหม clay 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 พิมพ์ไปเลย clay นะท่านผู้ชมอืมช่างแม่งพิมพ์ไม่ได้โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็สืบเนื่องมาจากครั้งก่อนนะฮะครั้งนี้เราจะต้องกลับไปลงเหมืองกันอีกแล้วนะฮะแล้วก็จากสภาพเหมืองเราในตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จสักสักเท่าไหร่นะฮะโอเคด้านล่าง อ๋อมันมีทางลัดด้วยนี่นะ โอเคโอเคไปกันต่อ ไปเลย โอ้ผมก็ทำคดเคี้ยวเกินไปนะบางทีนะเออเจอกันด้านล่างนะฮะเจอกันด้านล่างป๊าบถึงด้านล่างแล้วโอเคด้านล่างก็มีพื้นที่ก็ไม่มากนะฮะแล้วก็มี bedrock กันอยู่โอเคผมจะมาทำกุดทำการขุดพื้นที่ด้านล่างนะไม่ใช่ทำกุดโถเอ้ย โหด้านล่าง bedrock เต็มไปหมดเลย bedrock นี่ทุบไม่ได้นะฮะอย่าลืมนะเป็นบล็อกที่แข็งแกร่งที่สุดใน Minecraft เพราะฉะนั้นมันทุบไม่ได้อ้าทำไงดี เออเออเออ เฮ้ยเฮ้ยอย่า อ่าข้างล่างมีลาวาท่านผู้ชม โอเคผมเห็นแววแล้ววันนี้เห็นแววรอดละมีลาวาไหมมันก็ลาวาอีกนี่ลาวาลาวา คือต้องระวังลาวาไว้เป็นอย่างมากนะฮะไม่งั้นเราก็ได้ไปเกิดใหม่แน่ๆนะฮะโอเคขุดไปก่อนขุดไปก่อนตอนนี้ ตรงนี้เป็นตรงสุดสิ้นสุดแล้วสินะ ถ้าสุดตรงนี้แล้วก็ระวังอย่าให้ตกโอเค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  แค่ระวังอย่าให้ตกก็พอเรามาเอาหินด้านล่างนี่แหละคือหินด้านบนก็ก็มีนะแต่ไม่เอา นี่โอเคขุดแค่นี้พอเราจะไปยังไงต่อดีล่ะ เอ่อ อืมขยายพื้นที่สูงขึ้นสักหน่อยแล้วกันนะ จะได้ขยับได้โอเคโอเคงั้นเคลียร์เลยท่านผู้ชมเคลียร์อะไรนะโอ้โหก้อนเมฆสวยงาม เคลียร์พื้นที่กันหน่อย ทอดทอด โอ้ลืมไปมือทอดมือซ้ายได้ถือทอดมือซ้าย แล้วก็ขุดกันต่อใช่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  fast forward ภาพทุกคน โอเค เสร็จมาหน่อยนึง ตกแล้วของหายนะ เฮ้ย ใกล้แล้วอืมเรียบร้อย ตรงนี้เป็นลาวาหรือเปล่าคงต้องเปลี่ยนคือหินมือซ้าย ลาวาไหม ไม่นะไม่ลาวาโอเคไม่ลาวาก็ไม่ลาวา นะขอดูหน่อยด้านล่างนั้นมี bedrock อีกชั้นหนึ่งโอเค ด้านล่างก็มีพื้นที่อีกมันมีเพชรไหมเนี่ย มีเพชรไหม ขอร้องละอยากรู้มีเพชรไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ทันแล้วฮือไม่ไม่นะข้าจะไม่ยอมมาตายที่นี่แบบนี้เด็ดขาดขึ้นขึ้นไปขึ้นไป ฮือผมจะไม่ยอมตายแล้วของตกหมดแน่แน่ฮะ ผมยอมตายตรงนี้ดีกว่าของตกครับผมตายตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แหละตรงนี้ตายตรงเนี้ย ไม่ตายด้วย โคตรเจ็ม เออไม่ตายคือไม่ตายก็ไม่ตายหรอปะ ไม่ตายก็ไม่ตายหรอปะ ไปขึ้นกลับไปก่อนขึ้นกลับไปก่อนถึงชั้นบนแล้วมา เก็บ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 อืมเนื้อเน่าเหรอ เนื้อเน่าไม่เนื้อเน่าคงไม่ได้ใช้เก็บโอเคพร้อมสามสองหนึ่งว้าว อู้ bye bye โอเคอ้าว เออ generate มาได้ดีมากทุกคน เฮ้อ โอเคโอเคเอาของกลับมาก่อน เกือบไปแล้วไหมล่ะ โอเค ตรงนี้เรายังพอต้นไม้ไม่ยอมโตอ้าโตแล้วโตสองต้นละอีกต้นนึงยังไม่ยอมโตเลย หรือว่ามันติดบล็อกเกินไป ก็ไม่น่านะต้นไม้ต้นนี้มันเป็นพวกที่โตแบบสูงๆซะด้วย โอเค ลงไปด้านล่างกันต่อนะไปขุดกันก่อน จริงๆอ่ะ ก็ไว้เราทำ quest บันได บันไดอิฐใช่ไหมทุกคน แต่เราทำไม่ได้อ่ะ คือมันมันยากไปนะโอเค โอเค เรามาทำ quest อื่นกันก่อนดีกว่านะท่านผู้ชม quest อื่นเนี่ยก็ จะมี quest ต่อไปก็คือ ฟาร์มฟักทอง ฟาร์มข้าวเหรอ ฟาร์มเอาฟาร์มข้าวมีแล้วนี่ฟาร์มฟักทองฟาร์ม อ่าฟาร์มแตงโมใช่แล้วก็ฟาร์มแผ่นหินแผ่นหินก็เหรอแผ่นหินน่าจะทำได้อยู่นะสบายฟาร์มอ้อยทำไปแล้วฟาร์มกระบองเพชรก็ได้อยู่ ทำกับดักม็อบอันนั้นต้องทำหน่อย แล้วก็รับเพชรเนี่ยทำไงวะแล้วก็ เข้าไปในตาข่ายเหรออืมไปเข้าไปในตาข่ายคือการเยแมงมุมหรือเปล่าแล้วฆ่าวางสัตว์มากกว่าสองตัวอ๋อมีสัตว์มากกว่าสองตัวเกิดบนเกาะแล้วก็เผาก้อนหินหนืดซึ่งสงสัยผมต้องทำแผ่นหินนั่นแหละเพราะทำได้แค่แผ่นหินเท่านั้นนะท่านผู้ชมแผ่นหินงั้นเหรอ เอ่อแผ่นหินแผ่นหินแผ่นหิน ยังไงดียังไงดียังไงดี โอเคแผ่นหินนั้นมาครับครับมันไม่ใช่ ค่อยเราทำแผ่นหินนะแผ่นหินนะแผ่นหินนะ เออว่าครับเองดีกว่ามา เอาออกมา อย่างนี้อย่างนี้ โอเคมาอย่างนี้ได้แผ่นหินมาเยอะแยะเลยแล้วก็เขามี quest ให้เราว่าทำให้เกาะขนาดใหญ่ขึ้นเหรอ อืมก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ยากอีกแล้วแหละไม่เป็นไรผมจะไปต่อเกาะด้านล่างเลยแล้วกันนะเรามีแผ่นหินแล้วนี่ใช้ไม่เกิดประโยชน์หน่อยแล้วกันนะไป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  เออ เออเราต้องประหยัดหินกันเอาไว้ เราต้องรีบลงไปถึงชั้นล่างแล้วนะเพราะฉะนั้น ผมจะทำการนี่เอานี้มา ถือไว้ใกล้ๆเลย แล้วก็ท็อตถือไว้ด้วยเราจะได้กันเผื่อมี monster เกิดเราจะได้กันไว้โอเคแล้วก็กด shift ไปตลอดเวลาด้วย เราจะมาทำการขยายเกาะกันหน่อย เริ่มจากการขยายจากชั้นนี้เลยดีไหม ผมว่าลงไปชั้นล่างหน่อยแล้วกัน นี่แล้วก็ตรงนี้โอเค ลงไป shift กด shift แล้วก็ขยายไปโหมีแร่ redstone ด้วย มันเยี่ยมจริงๆเลยท่านผู้ชมมี redstone ให้เราคือถ้าเราอยู่ตรงนี้สามารถจะเห็นแร่ได้เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน โอเคไอ้ชิบเออผิดบล็อกผิดผิดผิดไม่เป็นไรผิดผิดนิดเดียว แก้ไขได้แก้ไขได้วางบล็อกหน่อยนี่โอเค อ่า โอเคคือโอเคโอเคอยู่ วางหน่อยนี่แล้วก็กด shift ต่อ กด shift แล้วเดินไป กด shift แล้วเดินไปเอ้ยจะ ฮะคือมันลำบากนิดนึงนะท่านผู้ชมแต่ก็ต้องค่อยๆทำไป ทำกันไปค่อยๆทำกันไป อย่าให้เปลืองท็อตอย่าให้เปลืองท็อตโอเค ค่อยๆทำไป วนรอบเกาะแค่นั้นโอเควนรอบเกาะ ก็แค่วนรอบเกาะ ก็แค่รอบเกาะอู้มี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 เกาะมีฐานอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาขุดเดี๋ยวค่อยมาขุด เดี๋ยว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 มันเปลืองของ มันเปลืองของ เฮ้ย เหนื่อยใจกับตัวเองจริงๆเลย เฮ้ยมันเปลืองของก็ อ่ะ fast forward ดีกว่า เฮ้ย ลาวา เอาไงดี จะอุดลาวาดีไหม ไม่รู้สิ อุดลาวาอุดนะ เอ่ออุดเออ อุดอย่างนี้แหละ ทำทางขึ้นนิดนึง โอเค แล้วก็ไปต่ออีกหน่อย ทำทางลงด้วย เอาไว้เวลาเราจะลงไปข้างล่างอ่าโอเคเหมือนด้านล่างมีดวงอาทิตย์ ด้านล่างมีดวงอาทิตย์ไม่เป็นไรไป fast forward เหมือนเดิม เชิบ โอเคเสร็จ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  อ่า สบายอยู่นะ สบายตรงไหนวะ ต้องมานั่งเออ เฮ้ย ต้องมานั่งอะไรกับลาวาอีกเนาะที่ไม่เป็นไรท่านผู้ชมสมมติว่าผมไปทำบันไดดีกว่านะตอนนี้คือคือเราไม่รู้จะทำอะไรแล้วไงคือเหลือแค่พื้นที่ตรงนี้มันก็ เล็กเกินไปเราก็อาจจะขึ้นลงลำบากผมก็ต้องการจะบันไดเพราะฉะนั้นขึ้นไปเอาบันไดดีกว่าท่านผู้ชมไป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  โอเคหินเรามีหินอยู่แค่นี้เก็บสลับไปก่อนยังไม่ได้ใช้ในตอนนี้เอาอันนี้ออกมา แล้วก็ ทำอย่างนี้อะชึบชึบอ่าได้มาเท่านี้ไม่พอ ทำอีกนิดนึง นี่โอเคน่าจะพอเพิ่มอีกหน่อยเพิ่มอีกหน่อย ชึบโอเคพอแล้วพอแล้วที่เหลือเก็บไปไปลงข้างล่างอ่ะไม่ต้องลงข้างล่างหรอกตรงนี้เลยตรงนี้เลย ชึบอืมใช้หินมีหินแล้วใช้ให้คุ้มค่าเดี๋ยวไม้ไม้งั้นเหรอตัดไม้มาหน่อยดีกว่า ช่วงนี้ไม้ต้องไม้ต้องใช้บ่อย แล้วก็เราต้องดูว่า sapling drop ไหมไม่ drop เราก็สวยอีกแล้ว โอเค sapling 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 โอเคครับเพื่อเป็นการเปิดเวลาครับ fast forward ภาพกันเฮ้ยกันนะครับ fast forward ภาพครับเพื่อเป็นการจะเปิดแล้วครับ fast forward เปิด โอเคเสียเวลาชีวิตจะต้องไปขุดด้านบนอย่างนั้นผมจะเคลียร์ด้านบนก่อนนะฮะโอเคงั้นก็ตัดช่วงนี้ก่อนเพราะ ท่านผู้ชมคงเบื่อที่จะดูตอนผมมานั่งตัดช่วงอีกแล้วใช่ไหม ผมรู้ว่าใครๆก็เบื่อผมเองก็เบื่อเบื่อกันหมดแล้วโอ้ แค่นี้ก็ได้แล้วนี่หว่า โอเคโอเคโอเคไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด อ่าลงข้างล่างกันต่ออ้าวอ้าวโอเคลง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 ไปลงไปลงไปลงไป โอเค อีกยาว โอ้หมดซะแล้วไงดีอ้อถึงแล้วดีกว่าเยี่ยมไปเลยท่านผู้ชม จะเสร็จแล้วล่ะนิดเดียว นะ อ๋อเชิบอีก จิ้วเดียว นิดนึง โอเค เรียบร้อย อีกหน่อยนึงด้วยอาจจะ เออ เหนื่อยได้ตู้ โอเคครบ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  ด้านล่างผมว่าผมจะไปต่อเกาะเพิ่มเติมเลยสักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวเราเดี๋ยวลองคุยตรงนี้ก่อนดิ ลาวาไม่ไหลออกนะเอ้านั่งไหลอยู่อีกอ่ะ คุณลาวาครับคุณเป็นอะไร เหนื่อยนะลาวาเนี่ยอ่ะ ผมจะปิดที่ลาวายังไงดีเดี๋ยวไว้ค่อยปิดแล้วกันนะ ขยายต่อก่อนก็แรกคือคลิปนี้จะมาทำการขยายด้านล่างให้เสร็จใช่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  ด้านล่างจะต้องเสร็จในวันนี้โอเคเอาแผ่นหินมาเยอะๆเลยไม่สิไม่สิเรามีหินไม่พอนะคลิปนี้เราจะวางหินหาอะไรล่ะ คลิปนี้เรามีหินไม่พอนะเพราะฉะนั้นผมจะเปลี่ยนเป้าหมายละโอเคเป็นว่าขยายด้านล่างแค่นิดหน่อยก็น่าจะพอละ จากนั้นก็เก็บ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 อืมในตัวเราไม่มีอะไรแล้ว bye bye วู้ อย่า เกิดบนต้นไม้ ซะอย่างนั้น งั้นไหนๆก็ไหนแล้วก็ทุบทุบทุบลงไปแบบดีๆดีกว่า แบบดีๆนะ ลงไปแบบดีๆชาบ ชิบ fast forward ภาพทุกคน เคเคเค ไหนๆก็ได้แล้วงั้นฉันผมจะต่อเกาะด้านบนหน่อยแล้วกันนะ ด้านบนนี้มีพื้นที่พอให้ ต่อเกาะเลยงั้น ปั๊บอืมไม้เยอะแยะผมว่าต้องไม้มากกว่านี้อีกในอนาคตสำหรับคลิปนี้เนี่ย จะต่อเกาะด้านบนเนี่ยผมว่าไปอีพีเดียวต่อไปนะครับเดี๋ยวเกาะด้านล่างเราจะไว้ต่อเกาะในอีคลิปต่อไปเลยไหม ไม่อะคลิปนี้ไม่ คลิปนี้จะมาหาเหล็กก่อน หาเหล็กครับท่านผู้ชม เอ่อ fast forward ภาพไม่ใช่ ตัดภาพ ใช่ ตัดฮั่นแน่ แครอทโตละ มานี่เลยคุณแครอท โอเค ขอบใจนะคุณแครอทปั๊บปั๊บ แล้วเราก็ได้ sapling มาเพิ่มอีก โอเคดี มีอีก มีอีก มี sapling sapling เอามา ผมรู้ว่า sapling มันต้องมีมากกว่านี้ มากกว่านี้ ขอละ ขอละไม่ถึงอ่ะ ขอให้มีแล้วกัน drop ไหม drop ไหม drop ไหม คุณจะ drop ไหม โอเค มันไม่ drop ไม่เป็นไร ที่เดิมไป นี่ แล้วก็ อยู่ตรงนี้ เอ่อ มันไม่น่าได้นะ เอาไปว่าตรงนี้ละกัน โอเค ทีนี้ขั้นต่อไปก็ โอเค สิ่งต่อไปก็คือการขุดเหมืองด้านล่าง ใช่แล้วขุดเหมืองกันกัน เจ้าเพชรหนีผมไม่ได้หรอกคุณเพชรอยากได้โต๊ะ enchant ก่อนนะแต่โต๊ะ enchant ก็ต้องมีเพชรใช่ไหม เฮ้ยได้เวลมาเยอะมากเลยเขาเราหาเพชรกี่ก้อน อ่ะสามมีสามเม็ดใช่หรือไม่สามเม็ดใช่ โอเคทำ achievement เพชรแล้วไหนเพชรวะ นี่ไง achievement เพชรต่อไปคือการ enchant นั่นเองนะฮะ ถ้าจะ enchant ได้เราก็คงจะ ลำบากอีกแล้วแล้วอะนะ คือลำบากผมอีกแล้ว แต่คุณขุดไปก่อนที่ด้านล่างผมจะขุดให้โล่งเลย ขอแค่อย่ามีละ พูดไม่ทันขาดคำเลยกูเจอลาวาซะแล้ว นี่เมื่อผมเจอลาวานะฮะ ผมก็ต้องระวัง ตัวแบบโคตรเลยแหละ ด้านบนนี้ขุดได้ไหม ขุดไม่ได้ แฮ่ เหนื่อยเลย ขุดตรงนี้หน่อย จะตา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  โอ้บันได ไม่ต้องไม่ต้องขุดไปเลยบันไดแค่แค่บันได โอเคบันได อืม ตรงนี้แหละโอเค เพชรสามเมตรเก็บให้ดีๆให้ตกเตะให้ตกตายคือผมเตรียมการไว้แล้วเผื่อผมตกโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย โอเค การขุดเหมืองก็ใช้แล้วเวลาอีกเหมือนเดิมเลยสินะ ผมว่านะ เราจะต้องมีการปรับเวลาซะแล้วล่ะนะ ผมว่าจะ ตัดภาพไปตอนที่ ไม่ต้องตัดแล้วครับเจอแล้ว ไม่ต้องตัดแล้วโอเคเจอเหล็กแล้ว มีเหล็กแล้ว อ่า อาจจะ หมายเป็นไรมา นี่ เหล็กเหล็กกองโตๆ ฮือไม่นะนี่มันหมายความว่ายังไงกันนะ ข้าต้องมาเจออะไรอย่างนี้ยังเหรอ ผมจะต้องระวังว่าฮะ นี่แน่ นี่แน่ เน่ เน่ ลาวาก็ลาวา เอาเป็นว่านะฮะ เราขึ้นไปใช้เหล็กพวกนี้ให้เป็นประโยชน์เลยดีกว่า มีเหล็กอยู่สี่ก้อน งั้นขึ้นไปใช้ประโยชน์มันเลย ผมรู้สึกว่าเราขึ้นด้านบนมันมาเร็วขึ้นนะ เออ แล้วก็ต้นไม้นี้เดี๋ยวผมก็ตัดแล้วแหละ อีกนิดนะ อีกแป๊บนึงก็ตัดละ โอเค เก็บของที่ไม่ได้ใช้ไปก่อน เหล็กมานี่ แล้วก็ทำการเผาเหล็ก ผมจะไม่ใช้ถ่านเพราะถ่านมันเปลืองเกินไป หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเลยละกัน ยัดไป ยัดไป คือจริงๆอ่ะถ่านอ่ะ คือผมจะใช้ก็ได้ แต่ว่าเอาไปทำเป็นท็อตดีกว่านะ เพราะว่าตอนนี้ทรัพยากรมันมีจำกัดมาก ส่วนไม้ก็ไม่รู้ว่ามันจะหมดเมื่อไหร่นะฮะ สักวันมันอาจจะไม่มี sapling ตกให้เราก็ได้นะฮะ เราจึงต้องเตรียมตัวไว้ก่อน อ่า ด้านล่างนี้ โอเค ว่าคลิปต่อไปเราควรจะต่อเกาะขยายเกาะซะแล้วล่ะนะ โอเค อุ้ยโตแล้วเหรอ สองต้นพร้อมกัน เอาไม่ใช่ ต้นเดียว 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 ว้าว ต้นนี้ก็สูงใช้ได้แล้วเนี่ย สามชั้นเลยนะ หนึ่ง สอง สาม ใช่ใช่ใช่ โอเค รอเหล็ก รอเหล็ก มาแล้ว อันสุดท้าย โอเค มีประโยชน์ยังไงงั้นเหรอฮะ ก็มีประโยชน์สิ เอามาทำเป็นอุปกรณ์เหล็กถังเหล็กเออ นั่นแหละที่เราที่เราต้องการจะทำ ถังเหล็ก ปึ๊บ ปู้ ได้ถังเหล็กมาแล้ว ต่อไป quest อะไร ตักลาวา เฮ้ย เขาให้เราตักลาวาท่านผู้ชม แต่ผมคิดว่านะ โดนลาวา น่าน่าเรามีฝน โง่เกิน เออ ขึ้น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  ขึ้นไป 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 เอ่อจะจะได้ จะจะจะติดแล้ว ผมว่านะเราต้องการกระจก โอเค โอ้ต้นข้าวโตแล้วนะฮะ โตแล้วก็เก็บมา ชึบ นี่ข้าวมีประโยชน์ เอาไว้กินได้แต่ในแม่ครับในกินไม่ได้เดี๋ยวคุณจะค้าปะนะ ปลดล็อกสูตรครับใหม่ๆขึ้นมาแล้ว เราเพราะว่าเรากินอาหารทุกชนิดใช่ไหม แต่สัตว์มันยังไม่เกิดเลยอ่ะ ทำยังไงนี่ เออ โอเค โอเค ได้ลาวามาแล้ว คลิปนี้ก็จบที่ลาวานี่แหละ เพราะว่าจะจบอีกยังไงเดีย จะได้ต่อก่อนตอนนี้เลยเหรอ ไม่ ผมขอปั่นไม้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราเดินทางกันมาท้ายคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งสำหรับใครที่ชอบก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจในการเล่นของข้าต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บายจ้า บาย แล้วเจอกันแล้วเจอกันนะครับ บาย วู้ฮู้